โอเคครับทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังดูคลิปของช่อง KiCHiBEN อยู่นะครับนะ ซึ่งในวันนี้นั้นเราจะมาทำการเล่นเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นั่นเองนะครับนะ โอ้ยค้างหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเนิ่นนานเลยนะครับ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะครับนะ ก็ในฐานะที่ผมมาทำคลิปเนี่ยเนื่องจากปิดเทอมนั่นเองนะครับ ก็แบบมันแบบทุกๆครั้งเลยอะผมจะชอบแบบ หายไปแบบเป็นเดือนเป็นเดือนเพราะว่ามันเรียนไง พอปิดเทอมมีเวลาว่างก็ทำคลิปนะครับ อืม ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท เคยเพิ่งซื้อนั่นแหละ ราคามันถูกดีนะครับ ก็เลยจัดมาเลย ก็ถ้าเล่นกากก็ขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าผมกากไปแล้ว โอเค ซึ่ง โลกไม่ generate ไม่เป็นไร ซึ่งอันนี้ฝนก็ตกนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปรบกวนหรือเปล่านะครับนะ เออ เฮ้ยลามาเต็มเลยว่ะ แล้วถ้ากระตุกก็ขออภัยเหมือนกัน ไม่รู้เพราะอะไร อ๋อ รู้แล้ว เพราะหน้าผมลงอ่า texture X add on นั่งอะไรไม่รู้อะ เห็นภาพมันนะภาพสวยดีก็เลยลองลง แม่งไม่สวยเลย แต่ก็ช่างมันเถอะอย่าซีเรียสเลย ซึ่งเป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือ เหล็กครบเซตพอแบบชุดเกราะเหล็กของเหล็กอะไรเงี้ยครบเซตพอนะครับ ซึ่งวันที่เล่นก็ไม่รู้สิ เรื่อยๆอ่ะ เรื่อยๆ เออ ถือว่าเป็นการแบบกลับมาเล่นแล้วกันไอ้กลับมาเล่นเลยแหละกลับมาลงคลิปแล้วกันนะ เออ มันจะเออในนังหนาวเนี่ย อุ้ยทำ โอเค เรา สำรวจพื้นที่กันก่อน ว่าเราจะทำอะไรนะครับ กดไป กดขึ้นไปนะฮะ ดู เราจะลงตรงนี้เลยไหมคือเริ่มมาลงเลยอะ โอ้ยรำคาญเพลงว่ะ มันมีที่ปิดเพลงไหมเนี่ย โอเค ไม่อยากฟังเว้ย มามามา เราจะทำการคราฟของก่อนนะครับ นะ เราจะเอาสิ่งที่เรียกว่าโต๊ะคราฟ สเต็กเท่าไหร่ดี สเต็กสักสิบสองประกัน เอาโต๊ะคราฟปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร pickaxe ขุดสักสามที นะครับ ให้มันได้ pickaxe หินมา เป็นไง เป็นไง โคตรตึง โหโคตร beginner นะครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็ เอ่อ เกลือสักเก้าแล้วกัน เราจะทำเตาเผา นะครับ แล้วก็ โอเค ถ้าผมพูดแบบจะเจอขัด หรือพูดไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ขออภัยนะ คือไม่อัดตั้งนานอ่ะ คลิปอ่ะ เออ เล่นแต่ Roblox นะครับ โอเค ก็ขอให้อัดเกมอื่นบ้างแล้วกัน ดูยังไงก็ช่างของมันอะลองลองมาเฉยๆนั่นแหละ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว โอเค เอาเป็น อ่า ขวานแล้วกัน เอามาใช้เป็นแทน damage ได้อยู่มั้ง เพราะ damage มันก็ห่างจากแค่ดาบแค่หนึ่งเองนะฮะ โอเค นี่แหละ เราจะลงไป ซึ่ง ฮะ แค่นี้เหรอวะเนี่ย โอ้ยเสียงซอมบี้ ไม่มีทานเลยอะโอ้ยตกใจหมดไอ้แกะนี่มันทำให้เราตกใจ คิดเข้าฮิตคิดเข้าฮิตเรียบร้อย เฮ้ยไม่เป็นไรเลยโลกเป็นไรเฮ้ยเอ้ยโอ้โห ก็จะโกงหน่อยนะครับในการมองไปแต่ไม่เป็นไร เราจะทำยังไง ผมต้องมาตัดไม้ข้างบนหน่อยดีกว่าวะ เอามาทำเป็นแบบ charcoal นะครับเพื่อที่เราจะได้มี torch ในการใช้งานนั่นเอง หรือจะไปลงถ้ำอื่นดีที่มันมีถ่าน ขอตัวนี้ก่อนละกัน คือข้างล่างอะมันเหมือนแบบมันเหมือนจะมีอะไรนะเดี๋ยวให้ดูทุกคนเนี่ยปะคือมันมีทั้งเสียงมีทั้งอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง มันอยู่ข้างบน แต่เนี่ยมันกำลังถูกไหม อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยฝนตกโคตรดัง เข้าคลิปไม่ไม่รู้ เอ้านี่เสียงซอมบี้แล้วก็ไม่มีอีกอะอยู่ข้างล่างเหรอ ข้างล่างมันก็ต้องไม่มีแสงไฟดีวะเอาช่างมันเถอะใครระวังโต๊ะค้าก่อนหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาเตาเผามา เรียบร้อยแล้วก็วาง มีเนื้อแกะด้วยวะไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะทำการทำสิ่งที่เรียกว่า อ่า คาโคนะครับ แล้วสติ๊กเผาทำไมวะ เอามาเดียวพอนะครับผมว่ามันน่าจะเยอะหรอก โอเค เฮ้ยเดี๋ยวพี่อีกแล้ว มันอยู่ไหนกันแน่ มันอยู่ใกล้มาก โอ้ไม่รู้ไม่รู้ ทำทอชดีกว่านี่มาแล้ว วางไปปุ๊บเอาโดนหลอกมันจะมีอะไรนะเนี่ยเอ้ยแต่มันมีเสียงอยู่ใกล้มากเลย ขออนุญาตเมินละกันโอเค ทำอีกอันหนึ่งแล้วก็เก็บมา แล้วก็กดไป นี่มันเหมือนโดนไหมอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆแต่ช่างของมันเถอะ ไปที่อื่นดีกว่า ตอนนี้อาจจะเป็นแค่ ที่หลอกลวงนะครับ จริงๆอันนี้คุ้มนะ อันนี้ดีกว่า เอ้าอะไรกูเนี่ย แล้วก็ เออช่างมันเถอะ มันโอ้ย ไม่เสียงมันอยู่ใกล้มาก เออช่างของมันเถอะไปดีกว่า โอเคเราหาที่ลงเหมืองดีกันดีกว่าสักที่เหมืองหนึ่งเราจะได้ตามหาแร่เหล็กสุด exclusive อุ้ยหรือว่า แหล่งกำเนิดเสียงมันอยู่ตรงอ้าวที่นี่มันน้ำนี่หว่า เออน้ำมันใสมากเลยอะ ผมน่าจะเป็นเพราะ mod มั้งหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ โอเคมา เราไปที่อื่นกันดีกว่า เพื่อจะได้ไปตามล่าหาเหล็ก เราจะกลายเป็นเมทัลจะเป็นหุ่นยนต์ เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านอ่าอย่างนี้ก็ชิวดิคะน้องๆ เจอหมู่บ้านเว้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าดวงผมจะดีเกินไปหรือเปล่าเปิดตัวไงวะ เอ้าเปิดไงวะ อ๋อเอ้าเอ้ย หน่วงเหรอหรือว่าอะไรเนี่ยเออช่างแม่งมันเถอะเฮ้ยพูดอะไรอ่ะ เฮ้ยตีสีส้มเอามาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ฮ่าฮ่าฮ่า เย้มันทำนากันด้วยเอ้ยเดี๋ยว แล้วฟักทองมันจะโตตรงไหนวะ อะไร เอ็น พี ซี วะเนี่ยอย่าไปสนใจเขานะครับ เอาเต็งให้เรากันอุ้ยฟาง ในเวลาปล้นในเวลาปล้นดูโคตรดีอะ อะไรนะที่เกิดมาแบบเจอกับหมู่บ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเราเจอหมู่บ้านโอ้โห เหล็กล่ะไม่เป็นไร ไม่รู้ชิ้นนี้มันจะหนาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ขุดไม่ได้หรอ เฮ้ยได้ด้วย โคตรเท่ เฟี้ยวเกินปล้นเลยอย่างนี้ ถือขวานดีกว่า บ้านนี้เข้าไปยังเข้าไปแล้วนี่ยังยังยังโอเค ถือบ้าน ดีนะครับ นี่ปิดประตูยังเนี่ยปิดประตูให้เขาก่อนให้ปิดประตูเลยโอ้โห โคตรไร้มารยาทมาเดี๋ยวตอนนี้ดีกว่าพี่หมู เอ๊ะ แน่ ทำไมมันกระตุกวะเฮ้ย อะไรเนี่ย โจรสลัด ขอเทของหน่อย ไม่มีอะไรให้เทก็ตามหน่อยหน่อย เฮ้ยแต่เป็นชั้น unbreaking ก็คือแข็งแกร่งขึ้นนะแบบมีความทนทานขึ้นนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ อันนี้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้อะลืมไปละ ไม่เล่นนาน นานแบบนานมากๆเอาช่างมันเถอะเราไปมันดีกว่า วันเราอยู่บ้านนี้ดีกว่าหมู่บ้านนะอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนละ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่เขาเป็นใครอ่ะ ฮะเขาเป็นใครเนี่ย ไม่รู้อ่ะแต่เท่มากเลยมงกุฎอย่างเฟี้ยวเป็นอาชีพอะไรนะไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะอันนี้กองกองกอง รุ่นเล็ก emerald สี่อันเลยแฮะ แต่นี่เหมือนเรามีเงินประมาณสี่ดอลลาร์ มาแล้วก็เอ้ยถังน้ำดีนะเนี่ยขุดเลยรออะไรอ่ะ เอาไว้ทำแบบ ฟาร์มลาวาในอนาคตเป็นไงมองการไกลอันนี้มาอะไรเหมือนกัน โอเคขออนุญาตยกเขานะครับ แล้วก็นี้ขออนุญาตปล้นเหมือนกันมันดูดีมากๆ อย่างนั้นก็อยู่ว่าไหมอย่างนั้นดีกว่าไม่พูดอะไรวะตะกี้ใช่ไหมเถอะอุ้ยอะไรเนี่ยมาสองชั้น เปิดประตูเข้ามา เจอกับความว่างเปล่า ข้างบนมีอะไรไหมไม่น่ามีเนาะโอเคไปดีกว่า เฮ้ยมันใช้สองหรือเปล่า แล้วมันปิดประตูยังไงเนี่ยเฮ้ยโอเค จะมืดแล้วว่ะ อ๋อไปสองชั้นเฉยเมื่อกี้เราตี เอ็ม ซี เหรอ อุ้ยจริงไหมเนี่ย พูดเลยวะเดี๋ยวผมจะเอาเกเรมเนี่ยตอนนี้อย่าไปไหนดีเพื่อนเราต้องการเหล็กนะ จะตั้งเฮ้ยอย่าไปดิน้องโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหมันตีกูได้มามาได้เวลาซอยซอยซอย เสียงโคตรดังเลย มีเสียงปะเนี่ย ซอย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  มาเด้มาเด้แต่ละหนึ่ง นี่ไง ไม่เป็นไรทุกคนอ่ะมันก็เกิดใหม่นะไอ้พวกเนี้ย เราเข้าบ้านนอนดีกว่าวันนี้ไม่ซิ นอนด้วยคน เรามีเตียงเหมือนกันเตียงสีส้มด้วย ออกไงวะโอเค กระโดดวางนอน เดี๋ยวทุกคน หมดไปวันที่หนึ่งนะครับ วิธีดูวันของเราก็คือข้างหน้าเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ สวัสดีครับคุณพี่ พี่ซอมบี้ขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป อย่าซอมบี้ เวรแล้วอยู่ไหนเนี่ย ดูออกมาโอ้ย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  โอเคบนนั้นอยู่บนนั้นอยู่บนนั้น ดูโคตรดีแบบโดนตีได้เด้งขึ้นมา เอ้ยอย่าทำอะไรนะเว้ย มาตีนี่มองเรามองเรามองเราเอออย่าไปตีหมู่บ้านอย่าไปตีหมู่บ้าน ตายดิ เอ้าไม่ตายวะ เรียบร้อยดูก่อนไอ้แค่ข้างหน้าเป็น skeleton เวละ โอ้โคตรเกลียดเลยนะครับผม skeleton เนี่ยอุ้ยสีก้อนโคตรดี เราจะต้องเฮ้ยเราจะต้องการโล่อย่างแรกเลย คือโล่ มีโล่ไหม ถังน้ำขอโล่ก่อนขอโล่ก่อนขอโล่ก่อน ขอเนี่ยไปใส่นัวกับ skeleton มานี่ลงมานี่เลยกูมีแล้วอาวุธน่ะ เราจะใส่โล่เข้าไปตรงนี้ ขอนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหายเดี๋ยววะเฮ้ยผมไม่ดีลืม อย่ายิงนะเว้ย โอเคมึงมานี่เลย มึงมานี่เลย ตีดิ นี่ไงเอ้ยมันดีได้ไงวะ เรียบร้อยแตกเลยกระดูกเว้ย อ่าไหนวะนี่ดีกว่า อันนี้ ไม่ได้เข้าเลยบ้านสองประตูนะครับเฮ้ยอาชีพ ที่เท่มากมันให้แลกอะไรอะพวกนี้ไม่รู้อะทำไมเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยกล่องวะเนี่ยมันมีกล่องวะ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกเลยอะเทเลคอตต้าไหม เดี๋ยวจะไปรู้ทำไมวะเนี่ย เราไม่ได้เข้าบ้านไหนวะเฮ้ยเราไปลืมประตูลืมประตู ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวตัวก่อน เอ๊ มา ไอ้พวกนี้เราขึ้นไปแล้วใช่ไหมขึ้นเลยล่ะเข้าแล้วใช่ไหม น่าจะเข้าแล้วครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเฮ้ยอะไรเนี่ย บ่อน้ำเหรอ เจ๋งเป้ง ทุบแม่งเลยเอ้าไม่เอาอ๋อต้องตัวนี้ นี่ทุบทุบทุบ รวมตัวรวมตัว เพราะผมจะปล้นแล้วข้างบนอะไรไหมมีมีกองฟางกองฟางโอ้โหโอ้โหโอ้โหกองฟางเฮ้ยแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม เดินขวาขวาขวาไม่ครับโอ้ยว้าวว้าวอะไรอย่างเงี้ยมีหางธรรมชาตินะครับดูมองมองหน้าผมดูนะดูเลยเอาทุกคน เอาเยอะเลยเลยแตงโมเว้ย อุ้ยได้มาตั้งกองนึงนะครับโอเคได้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว รู้จะมาเรื่องของคนไหน จะไปบริหารธุรกิจ สกิลอะไรวะไปดีกว่าปึ๊บ เฮ้ยกล่องอีกแล้ว เอ้า ค้างหุยทองเฮ้ยฮานมา ของโคตรดี drop ยากมากฮานมาไอ้นี่อะไรอ่ะ หญ้า ฮะ โอ้หญ้าเก็บในกล่อง อะไร ไปดีกว่า สวัสดีครับคุณมาเรมิซีโอ้กระตุกแล้ววะเนี่ยสวัสดีครับ เพจไม่ได้ไรอาชีพอย่างนั้นเหรอไอ้คนขี้เกียจ ไอ้ไก่ มานี่อะไรดีวะอันนี้นะหลังนี้ดูดีมากนะเฮ้ยทำไมน้ำแบบนี้วะเนี่ย อ่ะลงดีกว่าเฮ้ย ขอโทษครับ ไม่ทำของเขาไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องตั้งใจ ไม่เป็นไรไม่ผิดหรอก โอเคหลังนี้มีอะไรไหม ที่ปรุงยา ว้าวขออนุญาตปนเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวในบนเนี่ยไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะเดี๋ยวครับ อ๋อมันทำเสียงดุแต่ผมว่ะ มันเล่นมันร้าย อ่าโอเคปกติอันนี้ ผมเป็นตำรวจแล้วผมเป็นตำรวจจริงๆแล้วนะครับผมมาทำงานสำรวจพื้นที่ มีใครแบบ ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่านะครับ เฮ้ยบ้านนี้ไม่ได้เข้า เฮ้ยอีกแล้ว <laughs> โอ้โหโคตรกาก มามามา มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นหรอก ขออนุญาตเอากล่องไปละกันแค่กล่องยังขี้เกียจขาบอะครับเพียวดิ ตึงแค่ไหน นี่มามาทำที่ทำลาวาได้นะครับ ที่ปั๊มลาวานะครับโดยการใช้หินย้อยนั่นเอง โอเคทุกคนผมรู้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละไม่ต้องบอกเขาหรอก นะครับโอเคขุดนี่ไป อ่าได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ธงสัญลักษณ์ เนี่ยครับ ได้ไหมครับ เอ้าไม่มีอาชีพเหรอ มันดูยังไงว่ามีอาชีพไม่มีอาชีพวะเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ รู้อะตีก่อนเลยละกัน แตก โอ้ไม่ได้เลยเลยนะเกเวล ติ๊งตองเกินวันนี้ใครวะเนี่ย หอ หอจริงๆหอแบบดาอะไรไม่มีดาเลยเลยนี่มาหุ้ยว้าว โคตรดีเฮ้ย วัวนี่หว่า <laughs> ขออนุญาต ให้อาหารมันหน่อยแล้วกัน โอเค ปึ๊บ ปึ๊บมาให้อาหารก่อนเพื่อที่จะให้มันได้เติบโต เราจะฆ่ามันนั่นเอง เรียบร้อยเรียบร้อยขออนุญาตเก็บหนึ่งไปก่อน เอ้าเก็บของไม่ได้ เดี๋ยวต้องทิ้งแล้วไม่ต้องทิ้งนี่หว่าแล้วก็ใส่ใส่ถุงเท้า โอเคแล้วก็ใส่รองกางเกง เรียบร้อยโคตรฟูโคตรฟู บ๊ายบายเพื่อน โอเคส่วนเจ้านี้ก็เฮ้ยเอาเป็นมันคราฟของไม่ใช่คราฟของแต่มันย่างของได้เร็วใช่ไหม เราก็ย่างไปเลย เราใช้เป็นต้นไม้แล้วกัน ก็ใช้ต้นไม้อันนี้ ปึ๊บ โอเคมันย่างของได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ทรัพยากรก็แต่เรื่องเหมือนกันด้วยว่าเดี๋ยววันเนี้ย เฮ้ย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 โอเคเอ้ยไม่ทันไม่ทันโอ้โหเซ็งเลย เฮ้ยเอ้าไปว่าแคมป์ไฟนี่หว่าไม่เป็นไรหรอก ถือเป็นการทดลองแล้วกันว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับ โอเค เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย มันสำคัญไหมอะผมไปก่อนแล้วกัน เผื่อความสำคัญในอนาคตนะครับ มันลื้อลื้อมากตอนนี้เฮ้ยเอาดินมาให้เขากันนี่หว่า นี่ไงกบให้โอเคเอามา เรียบร้อยอยากได้ว่ะ อยากได้หมดเลยอ่ะอ๋อรู้ละ รีบไปรีบไปรีบไป ปึ๊บนี่ไง ร้อย ไปเร็วทันใจ ไปดีกว่าปิดประตูปิดประตู อ๋อปิดอ่ะโอเค มันหน่วงๆเลยนะครับก็ขอโทษจริงๆนะฮะโทรศัพท์กากนะครับโอเคนี้ยังไม่ได้สำรวจเลยนะ สำรวจดีกว่า ปึ๊บเออเจ็บได้ไงวะแม่งนี่เองเจ็บเลยเนี่ย เฮ้ยเจ็บผู้ใหญ่แล้วอ๋อเก็บไว้แล้วกันนะมันไม่ได้ความสำคัญอะไรมากมาย เราไม่ได้ต้องใช้ ส่วนเฮ้ยน้ำเหรอ ไม่ใช่ว่ะ ฮะ ปลูกข้าวใช่ไหม โอ้เจ๋งเลย เฮ้ยนี่มันถ้ำ ไม่ใช่น้ำอีกแล้ว นี่อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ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  ขออนุญาตตีขาตีขาเก็บไปหนึ่ง มานี่ นี่ เฮ้ยไม่เลยมา เรียบร้อย อูมามิเลยทีนี้ ขออนุญาตเก็บตัว นี่หน่อยนะครับเฮ้ยเอาแล้วหน้าลงว่ะ ไม่ใช่ไม่ถ่านเลยนี่หว่า ไม่ถ่านมันหายากจังวะ มาครับไปดิ โอเคไม่มีอะไรเลย เฮ้ยแล้วจะขุดไงวะ เวละ ใช้เรือขุดอะ แอ๊กไหม เสียวเนี่ย นั่นไงว่าแล้วอุ้ย แม่งเอ้ย ผมไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรขุดอะถึงจะได้แบบ มันมาซิลทอสเหรออ้าวนี่ไงถ่าน โอ้ยแม่งเอ้ยตากู คือได้เป็นงูในฉกแล้วนะ อ่าขออนุญาตเช็คของ โอเคหินมานี่มา ทำการต่อบล็อกไปนะครับ เพื่อเราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้ ประมาณนี้นี่ดีกว่าดีกว่า อิ่ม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 อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ พูดอีกแล้วเหรอ อะไรวะ ใช้ชีวิตไปแค่หนึ่งส่วนสี่นะเนี่ย โอเคเอาไปแล้วเหรอ นอนดีกว่านอนดีกว่านอนดีกว่า ไม่มีเตียงอีก โอ้โคตรกากบ้านอะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่มีเตียงจำได้ เอ้ยมอนจะเกิดเวแล้วเวแล้วเวแล้ว เวนี้ไม่ได้เข้านี่หว่า มีเตียงไหม ไม่มีเตียง โอ้เวแล้วเวแล้วเวแล้ว มอนเกิดแน่มอนเกิดแน่ วิ่ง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  อันนี้มีเตียงปะวะ ไม่มี เตียงวางไว้ไหนวะเนี่ยเอ้ย อ๋อลืมไปอยู่นี่นี่หว่าโอ้ยขี้ลืมไม่เป็นไร นอนเลยนอนเลยเดี๋ยวซอมบี้เกิดเดี๋ยว monster เกิดไม่อยากสู้ ของอะไรไม่พร้อมนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องสู้ด้วยโอเคไปดีกว่าสวัสดีครับ เป็นเฮ้ยนี่ไงคาปิบาร่าเออคาปิบาร่าใช่ไหม อยากได้ว่ะ อยากได้มาอ๋อค่ายอีกอะคำไหนวะ โอเคผมคิดว่าน่าจะสำรวจหมดแล้วนะ ก็ จริงไม่น่าหมดอะแต่น่าหมดแล้วแหละใช่ไหมเถอะ อ้าวทำไมทุบไม่มีเสียงวะใช่ไหมเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวครับเปิดความตัวไว้เนี่ย อ๋อไม่เปิดได้ว่ะตอนนี้ก็ โอ้โหทุบโคตรนานเสียงเพิ่งเปิด มีกล่องไหมครับไม่มีใช่ไหมน่าจะสำรวจไปแล้วตรงนี้ โอเค เฮ้ยแตงโมโดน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  โอเคดูพวกนี้ด้วยดีกว่าวะ เราก็ไม่มีเนาะ ขุดหมดแล้วกันโคนหมดอะ ตอนนี้เอาหมดอะตอนนี้นะ แค่นี้พอแล้วกัน มันก็ไม่ดีเยอะนะแค่นี้เออแค่นี้พอละไปดีกว่า อันนี้ยังไม่สำรวจเลยครับมาก็จะไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวประตู ปึ๊บโอเค บ้านหลังนี้จะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรเลยวะ นี่เอ้ยมันมาแล้วนี่ตรงเนี้ยเออใช่ไหม ก็ให้เราเริ่มมานี่ เออมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย โอเค คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะไม่น่ามีอะไรเหลือให้เราเล็บปล้นแล้วนะครับ เหลือข้างล่างอันนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับก็คือฆ่าวัวเขานั่นเองนะ โอเคน่าจะ หมดเป็นเรียบร้อยสำหรับการสำรวจที่นี่ เรียกว่าปล้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคหิวข้าวด้วยตอนนี้ หมายถึงในเกมนะเอออันนี้อะไรอ่ะ เอ้า โถ่เอ้ยไม่จะมีอะไรให้เราได้ปล้นหน่อยซะหน่อยนะฮะ โอเค ขออนุญาตกินอะไรหน่อยละกัน กิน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  แฮมเบอร์เกอร์เอ้ยแฮมเบอร์เกอร์เลยล่ะอ่าขนมปังแล้วขออนุญาตแคปดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นพิกัดนะครับว่าอ่าเราอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยเออจะจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ตรงนี้นะครับจะได้มาแบบ เพื่อในอนาคตมันจะมีความสำคัญสำหรับเรานั่นเอง อาจจะทำฟาร์มเหล็ก ฟาร์มวิลเลจเจอร์หรืออะไรก็ได้นะแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าอาจจะตายหาก่อนก็ได้ เนี่ยแค่ก็ตายเนี่ย ดูเตียงไว้เลยกัน โอเค โอ้โหนึกว่าจะเป็นถ้ำนะครับ แม่งที่ไหนได้เป็นแค่พื้นที่ ที่ เป็นหลุมไม่เฉยนะฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็น พื้นที่ธรรมดาธรรมดา ที่มีโพรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางใหม่ ว้าว ภูเขาอย่างใหญ่ มา ก็โอ้โห มีอะไรไหมอะไรอ่ะน้ำใช่ไหม เหมือนจะไม่มีอะไรเลยแฮะ มีแต่ลามะ รามะรามะรามะ ขออนุญาตสังหาร อ๋อหลับไม่ตื่น วิลาวา